สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออกมาทานข้าวนอกบ้าน
Spaghetti, spaghetti.
ทานข้าวนอกบ้านวันนี้ป้าพาพามาทานข้าวนอกบ้าน <laughs> ทานกับพี่พลอยนะคะ วันนี้ทานอาหารฝรั่ง ป้าเขาสปาเกตตี้ พี่พลอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่า อะไรก็ไม่รู้ ไส้กรอก มันฝรั่ง <laughs> ทานอาหารฝรั่ง ทานอาหารไทยทุกวัน เบื่อแล้ว แล้วก็เลยวันนี้อยากทานอาหารฝรั่ง <laughs> ร้อน <laughs> ฝนลงเม็ด
Good.
ฝรั่งชอบกินสปาเกตตี้เนาะ ยิ่งประเทศแกอิตาลีอะสปาเกตตี้ตลอด เดี๋ยวหก ตุ้มตามพี่พลอยตุ้มตามจะตาย น้ำเขียว น้ำเขียว ผสมกับน้ำ ผสมกับน้ำเปล่า กลัวหวาน น้ำเขียวครึ่งหนึ่งน้ำเปล่าครึ่งหนึ่ง อุ้ยบ่ายโมงแล้ววันนี้ ไม่เห็นฝนตกไม่กล้าออกมาไง เห็นว่าตกไม่แรงก็เลยออกมา ทานข้าวกันหรือยังคะเพื่อนๆ วันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่เห็นเขาบอกนะ ถามมีลูกค้าไหมเขาบอกว่าไม่ค่อยมี ฝนตก <laughs> ฝนตกก็เลยไม่ค่อยมีคนออกมาเนาะ ว่า เนี่ย <laughs> แต่งตัวซะหล่อใช่
Spaghetti Italy, win Italy, win, win. England, England, Italy, win.
เขาก็บอกว่าฟุตฟุตบอล
Champion, football, champion.
<laughs> ฟุตบอล
We are the champion, my friend.
แกบอกฟุตบอลอิตาลี win <laughs> พี่พลอยเชียร์อิงแลนด์
Yeah.
อิตาลี win ตะกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยเหมือนเดิมนะคะ พูดอีกแหละ <laughs> พูดทุกวันเวลาทำคลิป กลัวเพื่อนๆลืมอ่ะ เงียบ ปลาอิ่มแล้ว
Oh. Yeah.
ปลาก็อยู่น่ารัก
Uh.
ไม่รู้ใครดูแลใคร เขาดูแลพี่พลอยมากกว่า <laughs> นานๆจะออกมาสักที พี่พลอยไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วเนี่ย สองอาทิตย์กว่า สองอาทิตย์ได้มั้งเนี่ย ไม่ได้มาที่เนี่ย แต่มันก็จะเป็นร้านประจำพี่พลอยตลอด พี่พลอยชอบมานั่งที่เนี่ย จริงๆมันมีห้องแอร์ด้วย แต่ว่าไม่อยากเข้าไป นั่งข้างนอกดีกว่า บรรยากาศดี คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยทานอาหารฝรั่งอีกหน่อย <laughs> พี่ บายบาย เดี๋ยวพี่พลอยทานอีกนิดนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมนะคะ ไปเยี่ยมบ้านเหมือนเดิมนะคะ